Morning Baymax Baymax
สวัสดี แมวน้อย ผมคือ Baymax ขออภัยด้วย ขอให้เพลิดเพลินกับราเมงของคุณ
ไปหา Baymax กันเถอะ
การขับรถเร็วและไม่แน่นอน ไม่เอื้อต่อสุขภาพที่ดี
ฉันเดาว่างานของฮีโร่ไม่เคยเสร็จ
ผมได้รับแจ้งเตือนถึงความจำเป็นในการไปพบแพทย์
โอ้ย ข้อเท้าฉัน
เมื่อคุณพูดว่า โอ๊ย ข้อเท้าฉัน
เออ อีไตอ่ะ
เมื่อคุณพูดว่า อ้าอีใต้อ้า
โอ้ไม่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 
เมื่อคุณพูดว่า โอ้ไม่ไม่ไม่ ผมจะสแกนคุณ
สแกนฉันเหรออะไร
ตอมนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
โปรดอยู่ในความสงบ คุณไม่อยู่ในความสงบ
เธอแน่ใจเหรอว่าเธอทำเป็นนะฮะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องคาเฟ่หรอกแคส ทุกๆอย่างจะเรียบร้อย